เขี่ยเริ่มเกมก่อนครับโดยพีรพัฒน์คำแพง เอาครับ เกมเริ่ม ตอนนี้นี่กลายเป็นจอมเก่าแล้วก็สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมให้กับพัทยาไปแล้วครับวันใหม่ เอาครับจังหวะนี้เบิ้ลแล้วบอลทันไหมทันด้วยครับแล้วเปิดเอาจังหวะนี้ โอ้โหผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับ ก็น่าจะเป็น ต้องดูครับว่าเป็นวันใหม่หรือเปล่าครับแต่ พีรพัฒน์เหมือนจะชิงจังหวะเล่นต้องดูภาพช้าครับเพราะว่า มุมกล้องมัน อยู่ด้านหลังครับนี่ฮะสุภวิทย์ทันครับไม่ออกแล้วตบกลับเข้ามาแล้วโอ้ยจริงๆแม่ธนพงษ์บุญทัพครับเป็นการไปเลาะข้อเท้าจริงๆครับแต่ว่า ในมุมมองของผู้ตัดสินนะอาจจะเห็นเหตุการณ์ไม่ได้ชัดครับเนี่ยฮะดูอีกครั้งหนึ่ง จริงๆอ่ะ เท้าของพีรพัฒน์คำแพง
เล่นต่อได้ด้วยเมวิน เลี้ยงจี้ หักกลับเข้าขวาแล้วเปิดเข้าไปเดวิสันได้มง
บอลมันลอยโด่งไปหน่อยครับ เดวิสันก็เทคสุดตัวนะแต่ว่าการควบคุมทิศทางบอลเนี่ยมัน ลำบากครับดูครับเมลวิน หยอดเลยโรยมาครับให้เดวิสันโอ้โหจังหวะนี้เอาครับพัทยาขึ้นมา แล้วได้โอ้ยแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยไปยิงแป๊กไปเองครับโอ้โห โอ้สา ฉกบอลจากแดนโคราชมาได้ครับโคราชเอาไปพลาดเองครับแล้วดูเลี้ยวตาควบเข้าหาขวาข้างโอ้โห
โอ้โห
ไปขุดดิน
ขุดดิน แล้วกลับเข้าขวาแล้วเปิดด้วยขวาได้
โอ้ย
มันข้ามหัวพิรพัฒน์แล้วเตะเวิร์ดไปที
เอา โอ้เสียดายครับโคราชจังหวะขึ้นมาของเมลวินดีทุกอย่างแล้วครับล็อก2คนนี่หลังแทบหักเลยฮะ พอเหมาะพอเจาะครับเดี๋ยวดูภาพช้าครับดูครับโยนด้วยขวา โอ้โหโหม่งไม่โดนเองครับพีรพัฒน์ถ้าสกิดโดนเนี่ยมีโอกาสเลยฮะโอ้โหแล้วเคลียร์จังหวะนี้ไม่ดีด้วยครับ
แล้วตามไปเล่นต่อครับเกรก ได้บอมเข้ามาอีกทีเสาแรกบงย้อยๆยังเข้ามือของทางชัยนรงค์บุญเกิดกับลูกมงของสุภวิทย์
แม่เกือบจะเล่นลูกโขกใบไม้ร่วงใส่ชัยนรงค์ครับดูครับ หยอดมาโรยๆแล้วระยะยืนเนี่ยค่อนข้างไกลครับสุภวิทย์ทำให้ชัยนรงค์ที่ไม่ได้ออกมาเนี่ย
รัตพงษ์อ่านได้แล้ว อ้าวแล้วบอลหลุดมาถึงเดวิสัน โล่งๆของเมวินได้ขวาอัดแล้วมันโอ้โหหลุดเสาสองออกไป
โอ้ เมลวินทุบพื้นเลย
โอ้โห
พลาดได้ไงใจเย็นแบบ เป็นน้ำแล้วฮะ
เอ้าล็อกเอาจนแน่ใจแล้วครับแต่จังหวะยิงมัน
โอ้โหดูครับเนี่ยฮะ ตอนแรกกะจะว่าไม่ยิงจังหวะแรกครับเข้าขวาแล้วปั่นแบบโอ้โหเสาสองถากออกไปนิดเดียวครับโอกาสที่ดีที่สุดก่อนจบครึ่งแรกของเมลวินโรเรนเซนครับ ใจเย็นมากๆครับเนี่ยล็อกแล้วแข็งแรงพอ
ก็ต้อง
น้อยครับ สุดท้ายปีนี้มาเป็นตัวหลักของพัทยาครับครับจบ 45 นาทีแรกครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานครราชสีมาสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาสด้า FC ยังเสมออยู่กับผู้มาเยือนอย่างพัทยายูไนเต็ดอยู่0-0ครับเดี๋ยวพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันในครึ่งเวลาหลังครับ
ลูกเตะมุม ของณัฐวุฒิเจริญบูตรเปิดเข้าไปเสาสองได้มงชงกลับเข้ามา บอลมันตรงตัวกัน ออกไปที่สมเกียรติได้อีกทีนึงครับสมเกียรติจะเปิดด้วยซ้ายยังครับเข้าขวาแล้วได้เปิดเข้ามามง โดนเหลี่ยมไม่ดีครับแล้วก็บอลหลุดออกหลังไป
โอ้เสียดายครับจังหวะเมื่อสักครู่โดนสกัดไว้ครับ
แล้วเหมือนผู้ตัดสินมองว่าไปจังหวะสุดท้ายดีไปโดนอ๋อเป็นวันใหม่ครับที่มง
โอ้โห
กินแนมพงก็ลงมาเพิ่มมาทางฝั่งพัทยาเปิดบอมเข้ามาโอ้ยแล้วได้มงด้วยครับทาง
เอา
และผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาเลยครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติ80 พรรษาครับ จังหวะสุดท้ายดีเป็นณัฐพงศ์สารยาได้มงนะครับห้ามคานออกไปแม่ชัยนรงค์มูลเกิดที่ออกมาพลาด แต่จบแล้วครับที่สนาม80 พรรษาครับแบ่งกันไปทีมละ1คะแนนครับเสมอกันไป 0-0 ครับ
เดี๋ยวนะตอนนี้จบหรือไม่จบครับเหมือนจะยังครับเหมือนในสนามผู้ตัดสินจะเรียกทีมแพทย์ของพัทยาลงมา ดูอาการบาดเจ็บหรือเปล่าครับ อ๋อ
จบแล้วครับที่สนาม80 พรรษา
เป็นจังหวะจบเกมแล้วครับ